สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยสิพาไปหาใส่บ่วงได้ครับทีนี้ หลังจากเลาะเบิ่งคลองไปแล้วเมื่อวานนี้ เห็นคลองมาแล้ว เห็นหม่องอยู่แล้ว มื้อนี้สิลองไปใส่บ่วงเบิ่ง เป็นจั่งใดน้อ สิหมานบ่น้อมื้อนี้น้อ เดี๋ยวติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อว่าสิหมานหรือบ่หมาน สิได้ขั่วบ่ <laughs> ผมว่ามันต้องได้ขั่วล่ะ เพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่ ยังบ่เคยมีคนใส่ บ่ฮู้จักบ่วงดอกหนูนะ มันยังใหม่อยู่ <laughs> ไปครับ ไปพี่น้อง ไปติดตามเบิ่ง นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับ หลังหนึ่ง บ่วงยังบ่ทันได้เฮ็ดครับ บ่วงบ่าวน้อยเก็บเอาของเก่าแต่ปีกายนี่ มีอยู่สามสี่หลัง ลองเบิ่งกันดูว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่หลังที่สอง กับหลังที่สามครับ ใส่ไปสามสี่หลัง หลังหนึ่งอยู่พู้นครับ มันอยู่ไกลหมู่ หลังจากที่ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่หลัง มื้ออื่นเช้า มาลุ้นนำกันนะครับทีนี้ มาลุ้นกับบ่าวน้อย ว่าสิหมานหรือบ่หมาน คืนหนึ่งผ่านไป ไวคือขี้ตั๋วเนาะครับ <laughs> มาลุ้นกันครับทีนี้ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้เนาะ หมานบ่น้อ บ่วงมันดีดอยู่ครับพี่น้อง บ่วงมันดีดขึ้นไปอยู่ แต่ว่ามันคือบ่ถืกหนูซั่นเด้หั่นนี่ โอ้ย หลังแรก ส่วนหลังที่สอง บ่มีความเคลื่อนไหวครับ บ่วงอยู่ตำแหน่งเก่า หลังที่สาม เป็นไดน้อ หลังที่สามก็ยังอยู่ตำแหน่งเก่า โอ้ย บ่หมานเนาะครับมื้อนี้ สงสัยสิแป๊กแล้วล่ะ <laughs> ส่วนหลังที่สี่ ดีดครับ ดีดขึ้นไปทั่วทีปเลยครับ แต่ว่าคือบ่ติดหนูหั่นเด้ โอ้ย น่า บ่ได้การเลยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่วงน้อยโพดบ่ สามหลัง สี่หลัง พันอยู่สองหลัง แต่บ่ติดหนู บ่ได้การละครับมื้อนี้ บ่าวน้อยต้องไปหาบ่วงมาเพิ่มหลายๆ เดี๋ยวไปนั่งเฮ็ดบ่วงก่อนมื้อนี้ บ่หมานเลยเนาะครับมื้อนี้ โอ้ย ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่ติดตามรับชม มาลุ้นซอยบ่าวน้อย เอามื้อหน้ามื้อใน มันคือสิหมานอยู่ดอกติ มื้อนี้บ่หมานก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ บ่าวน้อยขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ